อ๋อไอตัวนี้ใช้ตัวเดิมใช่ไหมไม่ต้องครอบใช่ไหม เออเอออย่างเงี้ยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่ยากอีกเนาะ
เกียงเกียงเกียง ใส่บ่
เอาอาบน้ำเลยเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน ฮาบิเทียบอนด์ครับเส้นสามสี่ห้า ด้านหน้าเราก็จะโชว์ นะครับ โชว์รอยไว้นะครับ ส่วนด้านลานจอดรถนะครับก่อนหน้านี้มันก็เป็นโพรงลึกนะครับ ก็ปิดส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าค่อยมา ทำพื้นตรงนี้ทีหลังนะครับ ก็เลยมีการก่อและมีการยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจถมที่ถมดินนะครับหรือว่าปิดโพรงรอบบ้าน นะครับ ติดต่อทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะครับ